เหตุผลกลใด เรื่องเหตุเรื่องผลจะว่ายากก็เหมือนง่าย จะว่าง่ายก็เหมือนยาก คือคำว่าเหตุผล ใครๆก็พูดได้คล่องปาก พูดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ครั้นถูกคนฟังต้อนด้วยข้อเท็จจริง คนพูดก็ชักจะอึดอัด ไม่ค่อยสนุก เรื่องทำนองนี้มันเหมือนกับเนื้อติดกระดูก เช่นกระดูกหมูที่มีเนื้อหยาบๆติดอยู่บ้าง ทอดให้เหลืองๆชวนรับประทาน เวลาจะรับประทาน ใช้ส้อมช้อน ทำเป็นชาวรั้วชาววังไม่ค่อยสำเร็จ ต้องยกขึ้นแทะทั้งชิ้นทั้งชิ้น ง่ายดี แต่จะว่าง่ายทีเดียวก็ไม่ได้ กว่าจะเสร็จกิจได้ มือไม้ปากคอเลอะเทอะไม่รู้ตัว บางทีป้ายไปถึงจมูก ถึงแก้มเอาด้วย และทั้งที่แทะจนเหนื่อย นึกว่าเกลี้ยงเกลาแล้วก็เปล่า พอจะเหวี่ยงทิ้งก็ยังมีเนื้อติดให้เสียดายอยู่อีก เรื่องเหตุกับผลก็เหมือนกัน รู้เหมือนกันว่าผลเกิดแต่เหตุ หรือเหตุทำให้เกิดผล และยังรู้ไปจนถึงว่า เมื่อเหตุดีผลก็ดี เมื่อเหตุชั่วผลก็ชั่ว อธิบายเมื่อไรก็ได้ แต่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ แม้จะอธิบายเสียจนเป็นคุ้งเป็นแควจนน้ำลายเป็นฟอง จะเอาให้เกลี้ยงเกลานักก็ไม่ได้ เมื่อเดือนกันยาปี 97 จะเป็นวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้เสียแล้ว จำได้ว่า วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ และที่จำได้แม่นอีกอย่างคือ วันนั้นได้มีการชกมวยชิงแชมเปี้ยนโลก ระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยฝรั่ง ทางการสถานีวิทยุศึกษา เชิญข้าพเจ้าไปร่วมอภิปรายปัญหาออกอากาศในยติว่า ดีชั่วอยู่ที่ไหน ได้มีท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางกระทรวงศึกษาธิการร่วมอภิปราย 2-3 ท่าน ซึ่งเป็นชั้นอาจารย์ทั้งนั้น ในการอภิปรายกันวันนั้น ข้าพเจ้าก็โดนกระดูกหมูทอดเข้าเหมือนกัน คือข้าพเจ้าพูดถึงว่า เหตุกับผลมันเป็นช่องเกี่ยวโยงกัน เหตุดีก็ส่งผลดี เหตุชั่วก็ส่งผลไม่ดี ว่าอย่างนี้ ซึ่งความจริงสำนวนอย่างนี้จะว่าเป็นของข้าพเจ้าไม่ได้ เป็นสำนวนเก่าแก่ มักใช้กันมาตั้งแต่ก่อนรุ่นอาจารย์ของอาจารย์ของข้าพเจ้า เป็นไหนๆ ว่าแล้วก็นึกว่าเสร็จเรื่อง แต่ท่านอาจารย์ที่ร่วมอภิปรายด้วย จำได้ว่า ท่านอาจารย์ผสาน สุทัศน์ณอยุธยา แห่งโรงเรียนเตรียมอุดมหรือไม่ก็ท่านอาจารย์นพ ปาลกวงศ์ณอยุธยา อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสวนกุหลาบ ถ้าอ้างผิดก็ขออภัยด้วย เพราะนานแล้ว ท่านได้เสนอข้อซักว่า ถ้าเช่นนั้น สมมติว่า ครูให้การบ้านแก่นักเรียนคนหนึ่ง นักเรียนคนนั้นขี้เกียจทำ จึงไปลอกเอามาจากอีกคนหนึ่ง แล้วเอาไปส่งครู ครูตรวจแล้วก็ให้คะแนนเต็ม อย่างนี้จะมิเป็นอันว่า เขาทำเหตุชั่วแต่ได้ผลดีหรือ เพราะการที่เขาทำการบ้านนั้น เป็นการทำผิดทำชั่ว แต่ผลคือการได้คะแนนนั้นเป็นผลดี ข้อซักนี้คมคายมาก แล้วก็เป็นข้อซักที่ทำให้คนตอบชักน้ำลายเหนียวได้เหมือนกัน เพราะเอาเหตุผลมาตีแผ่ทีเดียว แล้วก็แผ่ในห้องส่งกระจายเสียงเสียด้วย ถ้าเป็นกระดูกหมูก็แทนที่จะเป็นกระดูกซี่โครง แต่ไปโดนกระดูกสันหลังเข้าให้ ประเด็นที่ว่าเหตุย่อมทำให้เกิดผล หรือว่าผลย่อมเกิดแต่เหตุ คงไม่มีใครสงสัย เพราะเป็นเรื่องที่เห็นกันอยู่ทั่วไปแล้ว ถ้ามีเหตุก็ต้องมีผล ถ้ามีผลก็ต้องมีเหตุ เหมือนอย่างเราได้ยินเสียงกลองดังตูมตูมมาเข้าหู ถึงเราไม่เห็นกลอง และไม่เห็นคนตี เราก็รู้ได้ว่าเสียงตูมตูมนั้นเป็นผลเกิดมาจากเหตุ คือ มีคนกำลังตีกลองอยู่แห่งใดแห่งหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าเห็นผล แล้วก็รู้เหตุ หรือถ้าเราเห็นคนกำลังเงื้อค้อนตีกลอง เราก็รู้ว่าการทำเช่นนั้นเป็นเหตุที่จะทำให้บังเกิดผล คือเกิดเสียงดังตูมตูม อย่างนี้เรียกว่าโยงเหตุไปหาผล ประเด็นนี้เราไม่ต้องสงสัย ส่วนประเด็นที่ชวนสงสัยอยู่ที่ว่า ทำเหตุดีแล้วแต่ไปได้ผลไม่ดี และทำเหตุไม่ดีแต่กลับได้ผลดี ตัวอย่างเช่นนักเรียนไม่ทำการบ้าน ที่ว่ามานี้แกลอกเอาของคนอื่นมาส่งครูแท้ๆ แล้วเหตุใดจึงได้คะแนนเต็ม อย่างนี้ชวนสงสัยว่าเหตุชั่วที่ส่งผลดีจะมีอยู่บ้างกระมัง เรื่องอย่างนี้ เราต้องใช้ความคิด เพียงแต่ความรู้ไม่พอ ความจริงเกี่ยวกับเหตุกับผล เป็นกฎเกณฑ์ตายตัว เหตุดีผลดี เหตุชั่วผลชั่ว สิ่งที่ทำให้ดูคลุมเครือชวนสงสัยอยู่ที่เวลา ซึ่งเหตุนั้นๆจะให้ผลเท่ากัน ท่านผู้อ่านโปรดระลึกถึงข้อเท็จจริงที่ว่า คนเป็นผู้ทำเหตุ แล้วก็เหตุที่คนทำนั้น เป็นผู้ทำผลอีกที่หนึ่ง ที่พูดนี้ฟังยากหน่อย เชิญอ่านต่อไปอีกนิด ประเดี๋ยวก็เข้าใจ คือตัวเราเองอยากจะได้ผล อยากจะเสวยผล อยากจะกินผล แต่เราทำผลโดยตรงไม่ได้ เราทำได้แต่เหตุ สร้างเหตุขึ้น แล้วให้เหตุที่เราสร้างขึ้นนั้น ผลิตผลแก่เรา จะเปรียบให้ฟัง เราอยากกินผลมะม่วง แต่ธรรมดาคนเราทำผลมะม่วงเองไม่ได้ ได้อย่างมากก็ทำต้นมะม่วง แล้วให้มะม่วงมันช่วยทำผลมะม่วงให้เราอีกทีหนึ่ง เราจึงจะได้ผลมะม่วง เราอยากกินไข่ แต่เราทำไข่เองไม่เป็น เพราะฉะนั้นจึงต้องเลี้ยงไก่ เพื่อให้ไก่มันช่วยทำไข่ให้เรา เรื่องเหตุกับผลก็เหมือนกัน มันมีอยู่3ระยะหรือ3ทอด คนไปเหตุ เหตุไปผล ตามที่เป็นจริง คนเป็นผู้ทำเหตุ แล้วเหตุเป็นผู้ทำผล หรือจะพูดอีกทีก็ว่า การสร้างเหตุเป็นหน้าที่ของคน แต่การสร้างผลเป็นหน้าที่ของเหตุ เหมือนกับข้อเปรียบเทียบที่ว่ามาแล้วนั่นเอง คือการปลูกต้นมะม่วงเป็นหน้าที่ของคน แต่การทำผลมะม่วงเป็นหน้าที่ของต้นมะม่วง การเลี้ยงไก่เป็นหน้าที่ของคน แต่การทำไข่เป็นหน้าที่ของไก่ ต้องเข้าใจหน้าที่ออกจากกันอย่างนี้ก่อน ให้รู้ว่างานไหนเป็นหน้าที่ของใคร ทีนี้เรื่องที่จะได้ผลช้าหรือเร็ว มันก็ต้องแล้วแต่เหตุ คือไม่ใช่แล้วแต่เรา เหตุที่เราทำนั้นเป็นเหตุชนิดไหนล่ะ ชนิดให้ผลช้าหรือเร็ว ถ้าเป็นชนิดให้ผลช้า เราผู้ทำก็เห็นผลช้าหน่อย ถ้าเป็นชนิดให้ผลเร็ว เราผู้ทำก็เห็นผลเร็ว สุดแล้วแต่เหตุ เหมือนกับเราปลูกมะเขือหรือพืชล้มลุก 2-3 เดือนก็เห็นดอกเห็นผล ถ้าปลูกมะม่วง ขนุน ก็4 ปี 5 ปี ยิ่งถ้าปลูกต้นตาล ได้ยินข่าวว่าต้องคนปลูกจำวันเดือนปีไม่ได้แล้ว จึงจะมีลูกมีผล ความจริงต้นไม้ที่เราปลูกไว้นั้น มันก็ซื่อสัตย์อยู่ จะให้ผลแก่เราจริงๆ ไม่ได้คิดที่จะบิดพลิ้วโกงน้ำโกงปุ๋ยของเราเลย แต่มันขอเวลาหน่อย ตามชนิดของมันเท่านั้น ทีนี้เราเป็นคนใจร้อน จะเอาผลกินให้ทันใจ แต่ต้นไม้มันยังให้เราไม่ได้ เพราะมันยังทำของมันไม่เสร็จ เราสิเกิดตีโพยตีพายไปก่อน แล้วก็ว่าเอาว่าเอา เรื่องเหตุสร้างผลก็เหมือนกัน เหตุที่เราทำขึ้นแล้วมันจะต้องสร้างผลให้เราแน่ๆ แต่มันขอเวลาหน่อย ช้าบ้างเร็วบ้าง ที่ขอเวลาก็ไม่ใช่ขอไปทำไม ขอสำหรับทำผลให้เรานั่นเอง เมื่อเหตุได้สร้างผลช้าบ้างเร็วบ้างอย่างนี้ ผลที่ปรากฏออกมาจึงสลับกัน เลยทำให้คนเข้าใจผิด ดังเช่นตัวอย่างที่ว่ามาแล้วคือเด็กไม่ทำการบ้าน แอบลอกเอาของผู้อื่นไปส่งครู แต่ได้คะแนนเต็ม ท่านผู้อ่านเข้าใจว่าอย่างไร ที่จริงการได้คะแนนนั้นไม่ใช่ผลของการไม่ทำการบ้าน แต่เป็นผลของการลอกคนอื่นต่างหาก ส่วนการไม่ทำการบ้านเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่จะส่งผลคือความโง่ ความเสียนิสัย ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากได้คะแนน ข้าพเจ้าขอโยงเส้นแสดงถึงความสัมพันธ์ทางเหตุผลดังนี้ ไม่ทำการบ้าน ลอกเขา ได้คะแนน โง่ เรียงตามลำดับดังนี้ ลูกศรโยง ไม่ทำการบ้าน ยาวไปถึงโง่คือตัวสุดท้าย ลอกเขาคือตัวที่สอง โยงไปถึงได้คะแนนคือตัวที่สาม จากเส้นโยงนี้ เราจะเห็นแล้วว่าการได้คะแนนไม่ใช่ผลของการไม่ทำการบ้าน แต่เป็นผลของการลอกเขา ซึ่งการลอกเขานั้น แม้จะเป็นการไม่ดี แต่ก็ยังดีกว่าการหนีโรงเรียนเสีย ตกลงว่าส่วนดีของการลอกเขานั่นเอง ทำให้เขาได้คะแนน และส่วนไม่ดีของการไม่ทำการบ้านก็ส่งผลคือ ทำให้เขาเสียนิสัยต่อไป ส่วนเหตุที่เป็นตัวการสำคัญ คือการไม่ทำการบ้าน ก็ได้ให้ผลที่น่าเกลียดน่าชังแก่เขาอย่างสาสมคือ ให้เขาเป็นคนโง่ นี่แหละท่าน เหตุดีส่งผลดี เหตุชั่วส่งผลชั่ว ผู้ใดทำความชั่ว ฉกชิงฉ้อโกง และปล้นฆ่าเขา อย่าหลงหัวเราะ อย่าหลงดีใจ อย่าดูถูกกรรม ว่าช่างเซ่อซ่าเสียนี่ไกล ไม่เห็นให้ผล และผู้ทำความดี เมื่อกรรมดีไม่ให้ผลก็อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าปล่อยมือเสีย อย่าเพิ่งปรักปรำกรรมดีว่าไร้ความซื่อสัตย์ จนถึงกับจะไม่จ่ายผลดีให้แก่เรา ขอให้เราจงมีน้ำใจเป็นธรรม และอดทนพอจะให้เวลาแก่กรรมดี ที่จะผลิตผลให้แก่เรา